นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง บัณฑิตรู้แจ้งมิตรสี่จำพวกเหล่านี้ ว่าไม่ใช่มิตรแท้ดังนี้แล้ว พึงเว้นเสียให้ห่างไกล เหมือนคนเดินทาง เว้นทางที่มีภัย ฉะนั้น พึงเว้นเสียให้ห่างไกล คนเทียมมิตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนข้าบดีบุตร คนสี่จำพวกเหล่านี้ คือ คนนำสิ่งของของเพื่อนไปถ่ายเดียว คนปอกลอกหนึ่ง คนดีแต่พูดหนึ่ง คนหัวประจบหนึ่ง คนชักชวนในทางชิบหายหนึ่ง ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร ดูก่อนข้าบดีบุตร คนปอกลอก ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่ คือ เป็นคนคิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวหนึ่ง เสียให้น้อย คิดเอาให้ได้มากหนึ่ง ไม่รับทำกิจของเพื่อนในคราวมีภัยหนึ่ง คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัวหนึ่ง ดูก่อนข้าบดีบุตร คนปอกลอก ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูก่อนข้าบดีบุตร คนดีแต่พูด ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่ คือ เก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัยหนึ่ง อ้างเอาของที่ยังไม่มาถึงมาปราศัยหนึ่ง สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้หนึ่ง เมื่อกิจเกิดขึ้นแสดงความขัดข้อง ออกปากพึ่งมิได้หนึ่ง ดูก่อนข้าบดีบุตร คนดีแต่พูด ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูก่อนข้าบดีบุตร คนหัวประจบ ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่ คือ ตามใจเพื่อนให้ทำความชั่ว จะทำชั่วก็คอยตามหนึ่ง ตามใจเพื่อนให้ทำความดี จะทำดีก็คอยตามหนึ่ง ต่อหน้าสรรเสริญหนึ่ง ลับหลัง นินทาหนึ่ง ดูก่อนข้าบดีบุตร คนหัวประจบ ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แล ดูก่อนคหบดีบุตร คนชักชวนในทางชิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่ คือ ชักชวนให้ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมลัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 1 ชักชวนให้เที่ยวตามตอกต่างๆ ในเวลากลางคืน 1 ชักชวนให้เที่ยวดูการมหรสพ 1 ชักชวนให้เล่นการพนัน อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 1 ดูก่อนคหบดีบุตร คนชักชวนในทางชิบหาย ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร โดยสถานสี่เหล่านี้แล บัณฑิตรู้แจ้งมิตรสี่จำพวกเหล่านี้ คือ มิตรปอกลอก 1 มิตรดีแต่พูด 1 มิตรหัวประจบ 1 มิตรชักชวนในทางชิบหาย 1 ว่าไม่ใช่มิตรแท้ดังนี้แล้ว พึงเว้นเสียให้ห่างไกล เหมือนคนเดินทาง เว้นทางที่มีภัย ฉะนั้น สาธุ